สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ พบกับครูปออีกแล้วนะคะ วันนี้วันที่เท่าไหร่เอ่ย วันนี้วันที่ 23 มิถุนายนนะคะ ปี 2564 โอเค เมื่อวานนี้เราเรียนเกี่ยวกับเรื่องของการเรียงลำดับจำนวนนะคะ จากน้อยไปมากแล้วก็จากมากไปน้อยแต่วันนี้เรากำลังจะขึ้นจำนวนใหม่กัน จะเป็นจำนวนอะไร เดี๋ยววันนี้เรามาเจอกันนะคะ นักเรียนเคยทานก๋วยเตี๋ยวไหมคะก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวต้องมีอุปกรณ์อะไรในการกิน มีช้อน มีถ้วย มีอะไรอีก ตะเกียบ มีตะเกียบ ถ้าเกิดว่าครูปอนะคะ มีตะเกียบ หนึ่งอันแบบนี้ ครูปอกินก๋วยเตี๋ยวได้ไหม มีตะเกียบหนึ่งอันแบบนี้ ครูปอกินก๋วยเตี๋ยวไม่ได้ เพราะว่ามันไม่ครบคู่ใช่ไหมคะ มันไม่ครบคู่เอาใหม่ ถ้าเกิดครูปอมีแท่งตะเกียบสองอันแบบนี้ล่ะ กินได้ไหม ได้แล้ว เพราะว่าครบคู่แล้วใช่ไหมคะ อันนี้คือครบหนึ่งคู่ เอาใหม่ครูปอมีแท่งตะเกียบแท่งตะเกียบเพิ่มอีกหนึ่งอันกลายเป็นกี่อัน เป็นสามอัน ครบคู่ไหมเนี่ย ไม่ครบเนาะ มีหนึ่งคู่เท่านั้นเอง มีหนึ่งคู่ตรงนี้ เหลือเศษชิ้นนี้ใช่ไหมคะ ขอจับแยกมันออกมา เหลือเศษชิ้นนี้เนาะ เหลือเศษชิ้นนี้ เอาใหม่ มีสี่อันล่ะ ครบคู่ไหมเนี่ย มีสี่อัน มีสี่อันก็ครบคู่แล้วนะคะ หนึ่ง สอง เก็บในการกินก๋วยเตี๋ยวเนาะ เอาใหม่ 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 มีเพิ่มอีก ถ้าเพิ่มอีกหนึ่งอัน เป็นกี่อันละ เป็นห้า ครบคู่ไหมคะ เป็นห้าครบคู่ไหม หนึ่ง สอง อ้าว เหลือเศษอีกหนึ่งอีกแล้วใช่ไหมคะ เหลือเศษอีกหนึ่งแล้ว เอ้าเพิ่ม เพิ่ม เพิ่ม มีเพื่อนมา หยิบให้อีกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ครบคู่ไหมเอ่ย ครบคู่ไหม ครบคู่ไหมคะหนึ่ง สอง สามครบสามคู่เนาะ อันนี้เป็นหก เอาใหม่ เอาใหม่ เพิ่มอีกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ้าว มีเจ็ดอัน ครบคู่ไหมเนี่ย หนึ่ง สอง สาม เหลือเศษอีกหนึ่งใช่ไหมคะ เหลือเศษอีกหนึ่ง เอาใหม่ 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 เพิ่มอีก จากเจ็ดแล้วเป็นเท่าไหร่ เจ็ดแล้วเป็น แปดใช่ไหมคะ เป็นแปด หนึ่งคู่ สองคู่ สามคู่ สี่คู่ เป็นแปด เป็น8นะคะเป็น8นะ อ่ะต่ออีกหน่อยนึงอ่ะ ยาวไปยาวไป1 2 3 4 5 6 7 8 9อ่ะ อันนี้ล่ะ1คู่2คู่3คู่4คู่เหลือเศษอีก1อ่ะอันนี้มี9อ่ะลองเดาซิถ้า10จะครบคู่ไหม10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อ่ะอันนี้มี10อัน มี10นะคะมี10ครบคู่ไหมเนี่ย10 1 2 3 4 5อ้าวมีครบคู่เลยนะคะมีครบคู่เลยอ่ะฝั่งนี้มีลักษณะเหมือนกันยังไงฝั่งด้านนี้ มีลักษณะเหมือนกันยังไง มีลักษณะเหมือนกันตรงที่ฝั่งนี้คือ เหลือเศษ1ใช่ไหมคะเหลือเศษตะเกียบเนี่ย1แต่ฝั่งนี้ล่ะ ตะเกียบของครูเป็นยังไงตะเกียบของครูครบคู่ใช่ไหมคะ ครบคู่ครบคู่ สองอย่างนี้ครูจะแบ่งออกเป็น2จำพวกถ้าพวกที่อยู่เหลือเศษ1เนี่ยครูจะบอกว่าเขาคือ จำนวนนออัวนอนวน อ่ะฝั่งนี้ก่อนจำนวนคี่นะคะจำนวนคี่ คี่เขียนนี้นะคออีคีคีไม่เอกคี่แต่ฝั่งที่ครบคู่ตามชื่อเลย จำนวน คู่ต้องเขามีคู่ก็ต้องให้เป็นจำนวนคู่นะคะมีจำนวนคี่กับจำนวนคู่ดังนั้นเด็กๆจะเห็นว่าจำนวนคู่มีเลขอะไรบ้าง2 4 6 8 10นะคะ2 10นะคะแต่ถ้าเกิดจำนวนคี่ล่ะ1 3 5 7 9โอเคดังนั้นถ้าเป็นจำนวนคู่ นะ จำนวนคู่ กับจำนวนคี่ก็จะเป็น2อย่างนี้แยกกันนะคะมีเศษกับ ครบคู่โอเคคราวนี้นะถ้าเกิดว่าเลข1ถึง20มีเลขไหนเป็นจำนวนคู่เลขไหนเป็นจำนวนคี่บ้าง เด็กๆช่วยครูปอตอบหน่อยจำนวนคู่กับจำนวนคี่ จำนวนคู่กับจำนวนคี่นะจำนวนคู่1เป็นจำนวนคู่หรือจำนวนคี่เมื่อกี้แอบดูมาแล้ว1เป็นจำนวนคี่ นะคะ1 1เป็นจำนวนคี่ 2ล่ะจำนวนคู่3จำนวนคี่4จำนวนคู่5จำนวนคี่6จำนวนคู่7จำนวนคี่8จำนวนคู่9ล่ะ จำนวนคี่10จำนวนคู่11ล่ะคะ เราสิ11คือจำนวนคี่12จำนวนคู่13จำนวนคี่14 จำนวนคู่ 15 จำนวนคี่ 16 จำนวนคู่ 17 จำนวนคี่ 18 จำนวนคู่ 19 จำนวนคี่ และ 20 เป็นจำนวน คู่นะคะอ้าวสังเกตดีๆจำนวนคู่คือจำนวนที่ลงท้ายด้วยเลขอะไรบ้าง นี่2ใช่ไหม2นี่2และอีก4อ่ะ4 6อ่ะ6นะคะ8นี่ใช่ไหม8แล้วก็ลงท้ายด้วยเลข0ก็คือ10นั่นเอง10 20 30 40อ่ะจำนวนคี่นะคะ จำนวน คี่ล่ะจำนวนคี่ลงท้ายด้วยเลขอะไรบ้าง1นี่1นะ1 3 1 3 5 7แล้วก็9โอเค ดังนั้นสรุปได้ว่าจำนวนคู่เนี่ย จำนวนคู่นะคะคือจำนวนที่ลงท้ายด้วยเลข2 4 6 8แล้วก็10หรือว่า0นั่นเองนะคะส่วนจำนวนคี่ คออีคีคีไม่คี่นะคะคือจำนวนที่ลงท้ายด้วยเลข1 3 5 7แล้วก็9 1 3 5 7แล้วก็9นั่นเองนะคะ1 3 5 7แล้วก็9โอเคอ่ะครูปอจะยกตัวอย่าง เลขให้นะอย่างเช่นเลข อ่ะถามหน่อย มาแบ่งกลุ่มกันดีกว่าจำนวนคู่กับจำนวนคี่ อ่ะจำนวนคู่กับจำนวนคี่248เป็นจำนวนคู่หรือจำนวนคี่ ลงท้ายด้วย8จำนวนคู่นะคะ351จำนวนคู่หรือจำนวนคี่ ลงท้ายด้วย1จำนวนคี่นะคะ79คู่หรือคี่79คี่นะคะจำนวนคี่84คู่หรือคี่ คู่นะคะ562คู่หรือคี่ ลงท้ายด้วยเลข2ก็เป็นจำนวนคู่348คู่หรือคี่ จำนวนคู่นะคะ927คู่หรือคี่ลงท้ายด้วย7นี่7 7ลงท้ายด้วย7ตัวนี้เป็นจำนวนคี่โอเคนะเด็กๆแยกดีๆนะคะจำนวนคู่คือจำนวนที่ลงท้ายด้วยเลข2 4 6 8แล้วก็10ก็คือหรือ0นั่นเองส่วนจำนวนคี่ก็คือจำนวนที่ลงท้ายด้วย1 3 5 7 9จำอันนี้ดีๆนะ จำสีชมพูนี้ดีๆนะ จำนวนคู่กับจำนวนคี่นะคะจำนวนคู่คือจำนวนที่ลงท้ายด้วย2 4 6 8 10ส่วนจำนวนคี่ก็คือ1 3 5 7 9โอเคนะคราวนี้ให้เด็กๆเปิดแบบฝึกหัดค่ะเปิดแบบฝึกหัดนะคะหน้าที่24แบบฝึกหัดหน้าที่24หน้าที่24ให้นักเรียนนะคะ อุ้ย ขอโทษนะคะ มันหายไปแป๊บนึงนะ share screen แป๊บนึง นะคะทบทวนดีๆนะคะระหว่างจำนวนคู่กับจำนวนคี่ต่างกันยังไงจำนวนคู่คือจำนวนที่ลงท้ายด้วย2 4 6 8แล้วก็10ส่วนจำนวนคี่คือจำนวนที่ลงท้ายด้วย1 3 5 7 9โอเคนักเรียนเปิดแบบฝึกหัดหน้าที่24นะคะหน้าที่24อ้าวเห็นดอกกุหลาบไหมเนี่ยดอกกุหลาบ เรามานับคู่กันดีกว่าเด็กๆยังจำวิธีการนับทีละ2ได้ไหมนับยังไงนะ2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 22 24 26 28แบบนี้อุด28ไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะเรามานับกันดีกว่าดอกกุหลาบนี้มีกี่ดอกดอกกุหลาบของครูเหมือนกับของนักเรียนไหมเนี่ย นับนะคะ2 2อันแล้วก็วงนะ2 4 4นะคะ6นะคะ8ดอกกุหลาบนี้มีกี่ดอก8ดอก กุหลาบนี้มี8ดอก จำนวนดอกกุหลาบ เป็นจำนวนอะไรเนี่ยลงท้ายด้วยเลข8จำนวนอะไรคะ เป็นจำนวนคู่ให้นักเรียนเติมชนิดของจำนวนไปนะคะถ้าเป็นจำนวนคู่ให้เติมจำนวนคู่แต่ถ้าเป็นจำนวนคี่ให้เติมคำว่าจำนวนคี่นะคะจำนวนคี่ โอเคไหม ข้อที่2ดินสอดินสอ ดินสอนี้มีกี่แท่ง นับทีละ2กัน2 4 6 8 10 12นะคะ14 16 18 20 22 24ดินสอนี้มี24แท่งลงท้ายด้วย4เป็นจำนวนคู่หรือเป็นจำนวนคี่ เป็นจำนวน คู่นะคะเป็นจำนวนคู่โอเคไหมคะ ข้อที่3ที่เป็นรูปหมีนะคะรูปหมี ส่วนข้อที่4ที่เป็นไอศกรีม มีตุ๊กตาหมีกับไอศกรีมข้อที่3ข้อที่4นักเรียนไปเติมเองนะคะข้อที่3ข้อที่4นับจำนวนดีๆแล้วดูซิว่าจำนวนที่เรามีเป็นจำนวนคู่หรือเป็นจำนวนคี่นะคะแล้วก็ฝากแบบฝึกหัดนะคะวันนี้การบ้าน นี้เนื้อเรื่องก็แค่เรื่องแยกจำนวนคู่กับจำนวนคี่นะการบ้านนะคะหน้าที่ 25 กับ 26 อ่ะการบ้านนะ หน้าที่ 25 กับ 26 หน้าที่ 25 เนี่ยก็คือให้วงล้อมรอบตัวเลขที่เป็นจำนวนคู่ในด้านบน และตัวเลขที่เป็นจำนวนคี่นะคะในด้านล่าง ส่วนข้อที่ 20 หน้าที่ 26 เปลี่ยนจากการวงกลมเป็นการกากบาท แยกดีๆนะคะจำนวนคู่กับจำนวนคี่คืออะไรจำนวนคู่คือจำนวนที่ลงท้ายด้วย 2 4 6 8 10 หรือว่าเลข 0 ส่วนจำนวนคี่ก็คือ 1 3 5 7 9 ลงท้ายด้วยตัวเลข 5 ตัวนี้นะคะ โอเคสำหรับวันนี้คณิตศาสตร์กับครูปอนะคะ ก็จบกันด้วยเรื่องของจำนวนคู่กับจำนวนคี่ แล้วพรุ่งนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรก็เดี๋ยวมาพบกันอีกครั้งนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ